สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถทรงหรูน่าใช้มาฝาก1คันนะครับสำหรับคันนี้นะครับน้องๆแคมรี่เลยครับ Toyota Altis 1.8G นะครับเป็นตัวท็อปออปชั่นปี 2008 นะครับสุดหรูครับคันนี้พิเศษมากๆนะครับสีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆทุกจุดนะครับไม่ต้องมีอะไรเก็บซ่อมครับรถเดิมมากๆนะครับกับ Altis 1.8G ครับตัวท็อป Limited ครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับอยู่ที่คลองหนึ่งรังสิตนะครับจัดส่งให้ทั่วประเทศได้เลยครับรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับคันนี้ใครอยู่ใกล้ไปชมนะครับใครอยู่ไกลรอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับแอดมินบริการจัดส่งให้กับสมาชิกถึงบ้านครับคันนี้สวยหรูครับมีเบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีม่านหลัง Cruise Control แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับสวยหรูมากๆนะครับคันนี้ดีงามมากๆสภาพสมบูรณ์โดยรวมใช้งานได้เลยครับ Center Lock Airbag ABS นะครับไฟหน้าปรับระดับพวงมาลัย multifunction นะครับเกียร์ขั้นบันไดตกแต่งลายไม้เดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้เป็นเกียร์แบบมีเล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับ Cruise Control แล้วก็ระบบการลื่นไถลนะครับเบาะคนขับก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับบริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับรับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับรถสวยคัดดีคัดเช็คมาสวยๆเอามาส่งต่อนะครับใครที่สนใจนะครับเอาติดอึดถึกทนไว้ใจได้สบายๆท่านชอบและสนใจกำลังหารถใช้งานนะครับ 199,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับนี่ก็เป็นล้อเดิมนะครับล้อ จะมีเฉพาะแค่ 1.8 สำหรับ Altis นะครับเป็นปี 2008 นะครับโดยรวมครับซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรเลยครับเพราะว่าเราคัดและเก็บงานมาทุกระบบนะครับหน้าเดิมหลังเดิม บางๆไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อครับรถสภาพดีการันตีครับเช็คชมดูได้ครับอยู่ที่รังสิตคลอง1นะครับใครอยู่บ้านไกลนะครับไม่สะดวกเดินทางแอดมินจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับโทรเจรจาสอบถามนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดรถสวยรถดีนำมาส่งต่อนะครับใครที่กำลังหารถใช้งานฝากคันนี้ไว้พิจารณานะครับเน้นเลยครับว่าควรซื้อนะครับถ้าใครชอบ Altis นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมปี 2008 นะครับและถ้าใครอยากจะอัปเกรดให้เป็นปี 2012 ก็ได้นะครับก็ค่อยทำค่อยเก็บนะครับแต่ตอนนี้รถสวยเดิมมากๆนะครับใครที่ชอบนะครับกับทรงหรูๆกว้างขวางนั่งสบายอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลเรียกว่าท่วมประเทศเลยครับรถสวยครับคันนี้นำมาฝากนะครับคัดและเช็คมาแล้วนะครับใครที่ดูไม่เป็นเช็คไม่ได้ถ้าท่านชอบก็จ่ายเงินรอรับรถเท่านั้นครับคัดและดูแลมาอย่างดีนะครับตัวนี้เป็นแอร์ระบบออโต้เย็นทั่วถึงสะดวกสบายนะครับใช้งานแล้วโดยประมาณ 220,000 กิโลเมตรต้องบอกเลยว่าสำหรับ Altis ชิวๆกระจิตริดเท่านั้นครับ ใช้แค่นี้ยกตัวอย่างนะครับ อัลติสแท็กซี่เขาวิ่งกันเป็นล้านนะครับ ไม่กลับไปที่ศูนย์ยังวิ่งต่อได้อีกครับ ก็คันนี้ต้องบอกว่า สวยพร้อมใช้เอกสารถูกต้องครบทุกอย่างนะครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องกังวลใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกหกหมกเม็ดนะครับ แอดมินคัดและเช็คให้เรียบร้อยครับ ใครที่ดูไม่เป็นคัดไม่ได้เช็คไม่ได้ แอดมินช่วยส่องให้ครับส่องสวยส่องดีนำมาส่งต่อนะครับ ราคานี้สภาพนี้คำนวณดูว่าคุ้มหรือไม่นะครับ เช็คชมดูได้นะครับ รถสวยรถดีนำมาส่งต่อแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจนะครับ